ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตร สมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกะมหาราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้ จะรับพระราชทานถวายวิสัชนา พระธรรมเทศนา ในอุปัญญาตธรรมกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ถ้ารับพระราชทานถวายวิสัชนาไป มิได้ต้องตามโวหาระอรรถาธิบาย ในพระธรรมเทศนาณบทใดบทหนึ่งก็ดี ขอเดชะพระเมตตาคุณ พระกรุณาคุณพระขันติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัย แก่อาตมะผู้มีสติปัญญาน้อย ขอถวายพระพร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทวินนาหังภิกขเว ธัมมานัง อุปัญญาสิง ยาจะอสันตุทิตากุสเลสุ ธัมเมสุ ยาจะอัปปติวานิตา ปทานัสมิน ติ บัดนี้ จะรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในอุปัญญาตธรรมกถา ว่าด้วยธรรมะที่รู้เห็นเป็นประจักษ์ ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี อนุโมทนาในพระราชกุศลบุญญราศี ที่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงมีพระราชศรัทธาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ แก่งานสมโภชพระอารามครบ 215 ปี วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ในการจัดงานสมโภชพระอารามครั้งนี้ มีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณแพติสทีโว สมเด็จพระสังฆราช และอดีตเจ้าอาวาสแห่งพระอาราม ที่คณะสงฆ์วัดสุทัศน์เทพวราราม นำโดยท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรมุนีเจ้าอาวาส ร่วมกับมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกันจัดขึ้น สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระราชทานมหากรุณาให้งานนี้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพราะทรงพระอนุสรณ์ว่า วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามที่พระมหากษัตริย์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงสร้างขึ้น และพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ต่อเนื่องมาโดยตลอด จึงทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราชูปถัมภ์นั้น ด้วยพระราชศรัทธาอันมั่นคงในพระรัตนตรัย ในปีนี้วัดสุทัศน์เทพวรารามมีอายุครบ 215 ปี นับตั้งแต่พุทธศักราช 2350 อันเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้ สร้างวัดขึ้นในพื้นที่พระนครชั้นใน เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาส และโปรดให้สร้างพระวิหารขึ้นก่อน เพื่อประดิษฐานพระโต หรือพระศรีสักยมุนี ซึ่งอัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย แต่ทรงทำได้แค่ก่อรากพระวิหาร และยกองค์พระขึ้นประดิษฐานบนฐานชุกชีเท่านั้น ก็สิ้นรัชกาล มิทันที่จะสร้างวัดให้สำเร็จตามพระราชปณิธาน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โปรดให้สร้างพระวิหารต่อ และทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เอง การยังไม่ทันแล้วเสร็จ ก็สิ้นรัชกาล พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลต่อมา โปรดให้สร้างพระอุโบสถและปฏิสังขรณ์ กุฏิ สร้างกุฏิสงฆ์จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ พระราชทานนามว่า วัดสุทัศน์เทพธาราม และโปรดให้อาราธนาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณปู่เจ้าคณะใหญ่คณะเหนือ ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมไตรโลกาจารย์ มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก นับแต่นั้น การรักษาและพัฒนาวัดในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งนี้ ก็ตกเป็นภาระหน้าที่ของปวงเจ้าอาวาส ที่ครองวัดสืบต่อกันมา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแปลงนามพระอารามเป็น วัดสุทัศน์เทพวราราม ดังเป็นที่เรียกขานกันในปัจจุบัน การก่อสร้างวัดสุทัศน์เทพวรารามจนแล้วเสร็จ ดังรับพระราชทานถวายวิสัชนามานี้ สะท้อนให้เห็นถึงพระราชศรัทธา และพระราชวิริยะอุตสาหะ ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงทุ่มเทสรรพกำลัง ในการสร้างวัดสุทัศน์เทพวราราม ให้สำเร็จงดงามใหญ่โตตามพระราชปณิธานของสองรัชกาลก่อนนั้น วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นพระอารามขนาดใหญ่ ที่พระมหากษัตริย์สามรัชกาลทรงสร้างสืบต่อกันมาจนแล้วเสร็จ เป็นวัดที่สมบูรณ์ และมีการสมโภชพระอารามครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช 390 รวมระยะเวลาตั้งแต่เริ่มก่อสร้างจนถึงการสมโภชเป็นเวลานานถึง 40 ปี การก่อสร้างพระอารามสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็เพราะพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์ ทรงเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม ของมหัชชาสัยบุคคลผู้คิดทำการใหญ่ ตามในแห่งพระบาลีที่รับพระราชทานยกขึ้นเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า ทวินนาหังภิกขเว ธัมมานังอุปัญญาสงเป็นต้น แปลความว่า เราตถาคตรู้เห็นเป็นประจักษ์ คุณของธรรมะสองประการ คือความไม่สันโดษในการทำความดี และความไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร ขอรับพระราชทานถวายวิสัชนาว่า บุคคลผู้คิดทำการใหญ่ ต้องมีคุณธรรมทั้งสองประการได้แก่ อสันตุทิตา คือความไม่สันโดษในการทำความดี และอัปปติวานิตา คือความไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร ดังกรณีที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นอกจากจะอาศัยการบำเพ็ญบารมีในชาติปางก่อนแล้ว ยังได้อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการนี้เกื้อหนุนในชาติปัจจุบันอีกด้วย คุณธรรมข้ออสันตุทิตา ความไม่สันโดษในการทำความดี หมายถึงความไม่ยินดีพอใจในความสำเร็จขั้นต้น แล้วเลิกล้มความพยายามที่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ โดยทั่วไป พระพุทธองค์ทรงสอนให้บุคคลรู้จักสันโดษ คือพอใจตามมียินดีตามได้ ในการบริโภคใช้สอยปัจจัยสี่ แต่ในเรื่องการทำความดี ทรงสอนไม่ให้สันโดษหรือมักน้อย ดังที่ทรงทำเป็นตัวอย่างไว้ขณะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเพิ่งออกผนวช แสวงหาโมกขธรรมด้วยการไปปฏิบัติ สมถกรรมฐาน ในสำนักของอาลาลดาบส และอุทกดาบส จนได้สมาบัติ8แม้ดาบสทั้งสองเชิญให้เป็นเจ้าสำนักอยู่ด้วยกัน พระสิทธัตถะก็ไม่ยินดีพอใจ ในความสำเร็จเพียงแค่นี้ จึงออกเดินทางแสวงหาโมกขธรรมต่อไป จนกระทั่งสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับว่าเป็นเพราะทรงไม่สันโดษในการทำความดี คุณธรรมข้ออัปปติวานิตา หมายถึงความไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร แม้จะต้องพบอุปสรรคหรือมารผจญ ในการทำความดี ดังพระบาลีที่ว่า วายเมเถวะปุริโส ยาวะอัฏฐสะนิปทาแปลความว่า เกิดเป็นคนต้องพยายามร่ำไปจนกว่าจะได้สิ่งที่ปรารถนา ดังจะเห็นได้ว่า ในวันที่ตรัสรู้ ขณะที่พระพุทธเจ้าของเราประทับนั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า กามังตะโจนหารุจัก อัตถิจะอวสิสตุ เป็นต้นแปลความว่า เนื้อและเลือดในร่างกายจงเหือดแห้งจนเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามที ถ้ายังไม่บรรลุผลที่ปรารถนาด้วยความเพียรของบุรุษ เราจักไม่หยุดทำความเพียร เมื่ออธิษฐานจิตดังนี้แล้ว พระองค์ทรงสู้รบกับเทวปุตตมารและกิเลสมารอย่างไม่ย่อท้อ จนประสบชัยชนะ ได้พระนามว่ามารชิโน ผู้ชนะมาร และสัมมาสัมพุทโธ ผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง การก่อสร้างวัดสุทัศน์เทพวรารามแล้วเสร็จในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็เพราะอาศัยคุณธรรมทั้งสองประการดังพรรณนามา คุณธรรมประการแรกคืออสันตุทิตา ความไม่สันโดษในการทำความดีของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปรากฏอยู่ในบทพระราชนิพนธ์ชื่อว่านิราศท่าดินแดง ความตอนหนึ่งว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี เพื่อดำเนินการตามพระราชปณิธานนี้ รัชกาลที่หนึ่งทรงสืบสานสิ่งดีงามมากมาย จากสมัยกรุงศรีอยุธยา มาก่อสร้างใหม่ และรักษาไว้ในกรุงรัตนโกสินทร์ ดังกรณีที่ทรงอัญเชิญพระโต หรือพระศรีศากยมุนีมาจากสุโขทัย มาขึ้นที่ท่าพระ จากนั้นทรงชักเลื่อนองค์พระ ทางสถลมาศ และได้เสด็จพระราชดำเนินตามขบวนแห่องค์พระไปด้วย ทรงให้สร้างพระวิหารสำหรับประดิษฐานพระศรีศากยมุนี ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างวัดขึ้นที่กลางพระนคร ให้สูงเท่ากับวัดพนัญเชิงแห่งกรุงศรีอยุธยา ความไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นที่ประจักษ์ ในการยกพระศรีศากยมุนี ขึ้นประดิษฐานบนฐานชุกชี เมื่อต้นปีพุทธศักราช 2352 ขณะนั้นพระองค์ทรงประชวรหนัก จึงมีรับสั่งว่า เพียงได้ยกพระขึ้นถึงที่ สิ้นธุระเท่านั้นแล้ว ต่อมาในเดือน 9 ปีนั้น ก็เสด็จสวรรคต รัชกาลต่อมา คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็มีความไม่สันโดษในการทำความดี ด้วยการสืบสาน การสร้างพระวิหารหลวงต่อไป และมีความไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร ด้วยการที่ทรง จำหลักบานประตูพระวิหารหลวงด้วยพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้สร้างวัดสุทัศน์เทพวรารามต่อจนแล้วเสร็จ ก็ทรงเพียบพร้อมด้วยความไม่สันโดษในการบำเพ็ญเพียร ดังจะเห็นได้จากการที่ทรงสร้างวัดใหม่ และบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเก่า กว่า 35 วัด ทรงมีพระราชศรัทธาแรงกล้าในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา และมีพระราชวิริยะอุตสาหะไม่ย่อหย่อน ในการสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเหล่านั้น ดังที่หมื่นพรหมสมพัฒสอนหรือนายมี ศิษย์เอกสุนทรภู่ ได้แต่งเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ความตอนหนึ่งว่า ทูลเรื่องอื่นมิได้ชื่นเหมือนเรื่องวัด เวียนแต่ตรัสถามไถ่ให้ใฝ่ฝัน ถึงวัดนั้นวัดนี้เป็นนิรันดร์ ถึงเรื่องปั้นเขียนถากสลักกลึง รวมความว่าการก่อสร้างวัดสุทัศน์เทพวรารามแล้วเสร็จ ก็เพราะอาศัยคุณธรรมสองประการ กล่าวคืออสันตุทิตา ความไม่สันโดษในการทำความดี และอัปปติวานิตา ความไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร สมดังบทโคลงที่ว่า คนใดมิอิ่มด้วยความดี ออกสั่งสมบารมีบ่ช้า มารมาไม่คิดหนีสักหน่อย เขาย่อมเจริญรุดหน้าสู่เป้าหมายเร็ว เพราะเหตุที่วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างขึ้น ด้วยคุณธรรมสองประการ ดังรับพระราชทานถวายวิสัชนามา พระอารามนี้จึงได้รับการจัดระดับ ให้เป็นวัดที่มีเกียรติสูงยิ่ง คือเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร เมื่อพุทธศักราช 2458 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว อาจกล่าวได้ว่าที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ได้รับเกียรติอันสูงยิ่งเช่นนี้ เพราะมีคุณสมบัติครบ3ประการ คือ 1. ความยิ่งใหญ่ 2. ความวิจิตรอลังการ และ 3. ความศักดิ์สิทธิ์ ประการแรกที่ว่าวัดสุทัศน์เทพวราราม มีความยิ่งใหญ่ เพราะเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างไว้ณสถานที่ที่กำหนด ให้เป็นใจกลางพระนครในสมัยนั้น ภายในพระอุโบสถ ยังเป็นที่บรรจุ พระบรมราชสรีรังคาร ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ประการที่สอง ที่ว่ามีความวิจิตรอลังการ เพราะเป็นวัดที่มีความงดงามประณีตด้วยฝีมือการก่อสร้างของช่างหลวง ที่สำคัญยิ่งคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงจำหลักบานประตูพระวิหารหลวงด้วยพระองค์เอง บานประตูนี้ได้รับการยกย่องว่ามีการแกะสลักงดงามอย่างที่สุด ประการสุดท้าย ที่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นวัดที่สร้างขึ้นใจกลางพระนคร เหมือนเขาพระสุเมรุที่เป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิ วัดนี้จึงได้นามว่าวัดสุทัศน์ เปรียบได้กับเมืองสุทัศนนครบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งตั้งอยู่เหนือยอดเขาพระสุเมรุ นอกจากนี้ วัดนี้ยังเป็นที่สถิตของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ แพติสะเทโว สมเด็จพระสังฆราชรูปที่ 12 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่สำคัญยิ่งคือวัดนี้ มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์3 องค์ ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามว่า พระศรีศากยมุนี พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ และพระพุทธเศรษฐมุนี ความศักดิ์สิทธิ์ ของพระอารามแห่งนี้เป็นที่ประจักษ์อีกครั้ง เมื่อสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ โปรดเกล้าให้เชิญน้ำอภิเษกจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ มาทำพิธีอภิเษกเป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ณพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม สำหรับนำไปใช้ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อพุทธศักราช 2562 สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพิจารณาเห็นความยิ่งใหญ่ ความวิจิตรอลังการและความศักดิ์สิทธิ์ของวัดสุทัศน์เทพวราราม ดังรับพระราชทาน พรรณนามา จึงพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ แก่งานสมโภชพระอารามครบ 215 ปี ในครั้งนี้ อิมินากตปุญเยนะ ขออำนาจพระราชกุศล ที่ทรงบำเพ็ญให้เป็นไปด้วยดีในหมู่สงฆ์ทั้งปวงนี้ จงสำฤทธิ์ประสิทธิอิทธวิบากสุภผล เพิ่มพระบารมีธรรมยิ่งขึ้นไป ในสัมปรายภพ แด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เพติสะเทโว สมเด็จพระสังฆราช และปวงอดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดสุทัศน์เทพวราราม สมดังพระราชเจตนาปารภทุกประการ รับประทานถวายวิสัชนา พระธรรมเทศนา ในอุปัญญาตธรรมกถา ฉลองพระราชศรัทธาประดับพระปัญญาบารมี ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ขอถวายพระพร